ครับสวัสดี ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับผม อ่ะมื้อนี้แอดมินก็ติด พาไปจอบเบิ้งปู่เยี่ยมแล้วครับ ไปเอาเลขคำนวณสักสูตร นะครับผมจากปู่เยี่ยมพารวย อ่ะตามมานะครับผม ไปตรงไหนเอ่ยไปตรงไหนเอ่ยอ่าชมธรรมชาติไปก่อนก็แล้วกัน นะครับผม หลังจากฝนตกต้นไม้ใบหญ้าก็สดชื่นกันได้หมดแล้วครับผม ออกดอกออกผล นะครับอำเภอเพ็ญยังเป็นไม้ป่าอยู่นะครับยังเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ อ่าอันนี้ก็เป็นมะว่านะครับต้นว่า ดอกแดงๆเล็กๆนี่ก็เขาเรียกว่า ต้นอะไร ต้นนี้เขาเรียกว่า ต้นผีผวนก็เรียกนะครับผมเนี่ยเนี่ยดอกแดงๆเนี่ย ต้นผีผวนก็เรียกนะฮะ ต้นหำควายก็เรียก ไปซะทำนองนั้น อ่าต้นว่าเห็นไหม เล็กๆนะครับว่าขี้นกเล็กๆก็ออกนะครับผมออกลูกแล้ว อันนี้เขาขึ้นมา จากเมล็ด นกพาเขามานู่น ที่ถ่ายทำ ปู่เยี่ยมนะครับผม ตามมาเลยตามมาเลย ตามมาตามมา จะพามาดูเถาเล็กๆนะครับผม นี่เป็นเถาวัลย์เล็กๆ นี่เห็นไหมเป็นเถาเล็กๆไม่มีต้นนะมีแต่เถาไม่มีใบแต่มีดอกนะครับ นี่นี่ปลายของมัน ต้นเถาตาย ใบเป็น ก็เรียก ต้นสังเขียวก็เรียก สร้อยสังวานพระอินทร์ก็เรียกอันนี้เป็นยาดีนะ ต้มรับประทาน ยันคนหนุ่มถึงคนแก่ ยันเด็ก ถึงคนแก่นะครับ นี่พุ่มมันเล็กเคยมาเอา กินแล้วพละกำลังดีอายุวัฒนะ เก้าสิบปีไม่มีตาย อ้าวนี่แหละครับปู่เยี่ยมพารวย อ่า จะมาคำนวณอยู่ตรงนี้แหละครับผม นี่นี่ต้นสะแบง ต้นสะแบงก็ออกดอกเต็มนะครับ นี่ดอกแดงๆนี่เขาเรียกว่าดอกสะแบง นะครับผม ข้างบนยิ่งเยอะ อ่ะติดตั้งกล้องแป๊บเดียวนะครับ อ่า มาเจอ แอดมาเจอปู่เยี่ยมแล้วนะครับผม อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมทักทายกันก่อนนะครับอ่าปู่เยี่ยมพารวย แอดช่องก็พามาพบปู่เยี่ยมพารวยแล้วครับผมอ่าเรามาดูที่งวด ตัวนี้ก็แล้วกันเก้าศูนย์ห้านะฮะ <coughs> จะตั้งเลขให้ดูนะฮะก็ตั้งที่หลักห้านี่แหละครับผม ห้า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 ตั้งแบบไหนก็ห้าแปดหนึ่งอ่า ห้า แปดหนึ่ง ใช้รหัสสามหกเก้านะครับผมห้าแปดหนึ่งตั้งไว้ ต่อไปสี่เจ็ดศูนย์นะครับผม ห้าตัวต่อมาสี่นะฮะ สี่เจ็ดศูนย์ อันนี้ไม่ใช่การเขียนเลขนะเป็นการวางเลขสี่เจ็ดศูนย์ สามหกเก้านะครับผม สามตรงนี้นะ หกตรงนี้ หกกับเก้าก็เหมือนกันได้เลขครบจำนวนพอดีนะครับผม เลขออกศูนย์ห้านี่นะนี่นะงวดก่อนออกศูนย์ห้า เราก็ตั้งเลขห้าแปดหนึ่ง ชี้ซะก่อนห้าแปดหนึ่ง ต่อไปถอยหลังนะถอยจากห้าเนี่ยเป็นสี่เจ็ดศูนย์สามหกเก้า อ่าเวลาเลขมันออกนะครับผม มันออกยังไง นะ ห้าแปดหนึ่งตำแหน่งนี้จะต้องมานี่หนึ่งตัวนี่ ห้าแปดหนึ่งห้าแปดนี่ตำแหน่งแปดนี่จะต้องมา ต่อไปไม่ตำแหน่งนี้ก็ตำแหน่งนี้ต้องมาหรือตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ต้องมา ปรากฏว่าเลขออกแปด แปดมันต้องเอาไอ้ไอ้เล็กๆขึ้นข้างบนนะแปดหกเจ็ดนะฮะอ่าเราจับพวกนี้ออก จับออกลองดูนะครับผม แปด เจ็ดหกนะสลับตำแหน่งกันแค่นั้นเองนะ เป็นแปด หกเจ็ดนะครับผม จะทำนองนั้นนะฮะ อ่าถ้าสมมติว่างวดต่อไปเลขออกหกเจ็ด เลขออกหกเจ็ดนะฮะ งวดต่อไปมันจะออกอะไรเราก็ตั้งหลักเจ็ดนี่แหละครับ เจ็ด ตัวนี้ไล่มาทีละสามนะฮะลงมาเจ็ดศูนย์สาม ตัวนี้จะเป็นตัวลดนะลดจากเจ็ดลงมาเป็นหก หก นี่ตัวนี้หกนะฮะ เจ็ดลดแล้วมาหก หกเก้าสองอ่ะขอยืมตรงนี้ก่อนนะเป็นเก้านะ หกเก้าสอง ต่อไป ตัวนี้ ตัวถัดมาตัวนี้จะลดลดจากหกนะฮะเจ็ดหกห้า ห้า แปด หนึ่ง อ่าไม่ต้องเขียนนะวางเลขเอาเลยนะ อ่าเราตั้งที่หลักเจ็ดกับเจ็ด ถ้าถ้านับลดแต้มก็เจ็ดหกห้านะฮะ จะไม่มีสี่สามสองนะ ตั้งเจ็ดหกห้าลงไปทางนี้ลดทีละสามนะฮะเออเพิ่มทีละสามเจ็ดศูนย์สาม อ่านับลดเป็นหกหกเก้าสองห้าแปดหนึ่ง คนไม่เคยก็จะเข้าใจยากนะฮะ ตำแหน่งนี้จะต้องมาหนึ่งตัวนะครับเจ็ดศูนย์สามนี่อ่า ขยับตรงนี้ออกนะฮะเจ็ดศูนย์สาม อ่าได้ศูนย์มาตัวหนึ่งแล้วนะฮะ อ่าต่อไป ถ้า ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเลขออกมาวงจรเดียวกันเลขจะมาตัวนี้นะฮะ อ่าจะขยับออกนะฮะ ขยับออกตรงนี้ ศูนย์เก้า แล้วก็แปด ศูนย์แปดเก้า ห้าเก้าสองนะฮะ ก็จะได้ตัวเลขออกมาสามตัวนะครับผม สามตัวสามตัว ก็จะได้มาที่ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดสอง อ่ะปู่เยี่ยมลองเขียนให้ดูหน่อยนะฮะ เขียนให้ดูได้ไหมเขียนให้ดูได้ไหมนะครับผม อ่าได้ครับ รอสักครู่รอสักครู่เดี๋ยวจะเขียนให้ชม เดี๋ยวจะเขียนให้ชมเดี๋ยวจะเขียนให้ชม รอสักครู่นะครับ อ่ะมาเรียงเลขสมัยนะครับผมก็จะได้ที่ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดสอง เก้าแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ สองแปดศูนย์นะฮะเก้าแปดศูนย์นะฮะ อ่ะตัวเด่นจะมาที่เก้าแปดศูนย์นะฮะได้นะครับผมสวยมากเลย กับห้าสอง วางที่แปดหลักสิบนะฮะอ่าตัววิ่งวิ่งตัวไหนนะครับผมวิ่งให้ดูหน่อย วิ่งแรงที่แปดนะฮะงวดนี้ วิ่งแรงที่แปดนะครับผม ก็จะได้ตัวเลขออกมาที่ เก้าแปดศูนย์นะฮะ ตัวล่างห้าสองสองห้า ประมาณนี้ไหมนะครับในเลขชุดนี้ อ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผมหมดเทเลย นำตัวเลขที่ได้ไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันแล้วกันนะครับผม นะเจอศูนย์แปดเก้าเอามาเลยศูนย์แปดห้าเอามาเลยศูนย์แปดสองเอามาเลย เก้าแปดศูนย์เอามาเลยห้าแปดศูนย์เอามาเลยสองแปดศูนย์เอามาเลยนะครับ มีสิทธิ์ถูกรางวัลเล็กรางวัลน้อยรางวัลใหญ่ นะครับอ้าว ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม อ่ะปู่เยี่ยมอำลาพาจากในชุดนี้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ